เป็นวันที่16นะครับ
ค่ะ
ก็ทางคุณแม่ก็ได้ไปส่งครับ
ค่ะ
ทางที่โรงเรียน
ค่ะ
ก็ส่งในเวลาเรียนนะครับเวลาปกติตั้งแต่7:30
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ7:30ถึง8 โมงครับแต่ว่าคุณแม่ไปส่งชั้นแต่อะไรยังไงคุณแม่เขาไปส่งสายนิดนึงว่าเขาพาน้องกินข้าว
ค่ะ อืมค่ะเขา
ใช่
แล้วเขาก็ไปให้ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ครับ
นะคะ นี่โรงพยาบาลอะไรนะคะ
ทางบ้านชลประทานครับ
ชลประทานนะคะ
ปากเกร็ดครับ
ปากเกร็ดนะคะเขามีนักจิตวิทยาเลยไหม
อ่าใช่ครับ
เขามีไหม
ครับคือทาง
ซึ่งเขาก็เป็นความมีความห่วงใยลูกมากเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่16นะแล้วก็ลักษณะคุณพ่อดูซิอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย คุณพ่อจับด้วยนะคะ ใช่ไหมคะอันนี้คือวันที่1หรือวันที่2วันแรก
วันที่หนึ่ง
วันที่16เลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ หรือวันที่17
ที่16นะครับ
16ก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้มาจากโรงเรียนเพราะฉะนั้นสภาพอย่างเงี้ย มันก็ต้องค้นหาให้ได้อะจากคุณพ่อจับค้นหาให้ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำนะ คือจริงๆเราอยากจะพูดให้ฟังว่าโรงเรียนเนี่ย สถาบันทุกสถาบันน่ะ ก็ดีทั้งนั้นน่ะแต่ว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยที่กระทำผิดน่ะ คนนั้นก็ต้องได้รับบทลงโทษนะแต่มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย น้อง3 ขวบถูกกระทำขนาดเนี้ยมันไม่ได้หรอกนะมันเกินไปแล้วก็เขายังเล็กมากอ่ะเขาก็ จะเห็นได้ว่าวันนี้เขาก็มีภาวะที่เครียดคือดูได้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรนก็ได้ประสานกับผู้กำกับแล้วนะคะคุยกันท่านหลายครั้งเลยผู้กำกับพันตำรวจเอกเมธสนนท์นะคะท่านผู้กำกับก็ให้ความใส่ใจนะได้ให้ท่านรองผู้กำกับภาสกรนะ แล้วก็
สารวัตรบรรจบ
สารวัตรเจนบรรจบนะเข้าไปที่บ้านนะแล้วก็ไปที่โรงเรียนด้วยวันนี้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้คุณพ่อก็มีความประสงค์ว่าจะมาที่มูลนิธิ นะเราก็บอกอย่างนั้นเรียนก็จะมาประชุมตรงนี้วันนี้ถึงได้เราถึงได้มาประชุมที่นี่ทันทีเพื่อที่จะหาแนวทางนะคะแล้วก็ให้ช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมกับเขา
ผมก็ได้มาดูวันที่17นะครับแต่เขาอะ
ไปตรงนี้ไหมคะ
เขาก็ยังพยายามให้ผมดูแค่จำนวนคลิปแค่ไม่กี่คลิปคือดูไม่ถึง2 นาทีอ่ะเขาก็บอกว่า ไม่พบการกระทำอะไรใดๆทั้งสิ้นที่จะทำให้น้อง ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
ทั้งครูทั้งอะไรเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่มีใครเห็น อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะไม่ดีเลยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยว่าเด็กกลับจากโรงเรียนนะแล้วทาง ผู้ขอรับใบอนุญาตผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเข้ามาดูแลอะไรบ้างไหมคะ
ก็เบื้องต้นนะครับที่เขาคุยกับทางผมไว้ก็คือเขาบอกว่าเขาขอเวลาครับ ภายใน 1 อาทิตย์หรือ1
ค่ะ
เดือนเขาพูดกับผมอย่างนี้
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนขอเวลา ขอเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
อืม
คือตอนแรกอ่ะผมวันแรกอ่ะผมก็ บอกเขาไปแล้ว
ค่ะ
ว่าผมขอแจ้งความก่อนได้ไหม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยให้ เขาจะพยายามหาตัวคนกระทำให้ได้ก่อน
อืมถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณพ่อสามารถแจ้งได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะค่ะถ้าอย่างนี้ ดิฉันขอความกรุณาท่านอย่างนี้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่สช
ค่ะ
จะเข้ามาใช่ไหมคะมาพบท่าน
ได้ได้ค่ะกำลังเดินทางค่ะ
ค่ะค่ะค่ะแล้วดิฉันกำลังเช็คกลับไปที่เลขาสชด้วยว่าส่งใครมานะคะและดิฉันจะติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยตนเองด้วยเรื่องนี้นะคะและได้ตั้งใจเดี๋ยวว่าจะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ
ไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กด้วยนะคะถ้าค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะ
รายละเอียดสรุปได้ยังไงอะนะคะเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบนะคะเดี๋ยวจะโทรไปอีกทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะเราทำงานร่วมกันเนี่ยมีท่านได้ช่วยอย่างนี้ดิฉันซาบซึ้งใจกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่ะท่านขาค่ะค่ะ
ดีขอบคุณดีค่ะให้ทราบขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณกำลัง
ค่ะค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมต้องขอโทษ